สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรีวิวสินค้าของร้าน ออโต้บาย ค่ะ วันนี้เป็นชุดแต่งรอบคันนะคะสำหรับ Honda Civic ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ พร้อมทั้งชุดไฟ Daylight นะคะ ในช่องกันชนค่ะ สำหรับชุดไฟ Daylight ตัวนี้นะคะ จะมี action ตัวเลี้ยววิ่งนะคะ สเกิร์ตรอบคัน สี่ ชิ้นนะคะ ด้านหน้าด้านหลังและด้านข้างค่ะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่มาอุดหนุนค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างในตอนนี้เลยนะคะ ชุดสเกิร์ตรอบคัน สี่ ชิ้นนะคะ ทำสีตามตัวรถตัดดำด้านค่ะ สำหรับงานสเกิร์ตรอบคันของที่ร้านนะคะ ทั้งรถเก๋งรถกระบะค่ะ มีงานรับประกันตัวสี หนึ่ง ปีค่ะ สำหรับงานทรงนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นท่อสี่ใบค่ะ สปอยเลอร์บนฝาท้ายแบบมีไฟ แอล อี ดี นะคะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่มาอุดหนุนค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรานะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวสินค้าใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ